รู้ก่อนซื้อนะครับ โคราชา S สาม ข้างในเป็นอย่างไรภายในเป็นอย่างไร เดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปรื้อให้ชมกันนะครับสำหรับเจ้า S สาม ตัวนี้นะครับ เป็นกบยางรุ่นใหม่จากค่ายโคราชาโดยนานัทโคราชานั่นเองนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี น่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับนานัทโคราชาผลงานมีให้ชมมากมาย ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับน้าหนวดจะพาไปรื้อให้ชมกันนะครับ ไป และนี่ก็เป็นโครงสร้างภายในนะครับของเจ้า S สาม จากค่ายโคราชานั่นเองนะครับ ตัว body นะครับมีความนุ่มหนึบแข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ กันสวะเป็นอย่างดีจุดด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกนะครับ และเนื้อหนาด้วยนะครับตัวนี้รับรองว่าทนทานนะครับ รูปแบบเนี่ยออกมาแบบ minimal style ของทางโคราชาเองเลยครับ ส่วนชุดเบ็ดต้องบอกเลยว่าประกอบมาได้อย่างเนียบนะครับ คุณภาพงานประกอบนี่สุดยอดเลยนะ ด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์สี่ ใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะ ของกับเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ของ BKK นะครับ ชุดเครื่องในเป็นตะกั่วแผ่นนะครับ หุ้มด้วยท่อหดนะครับ และชุดท้ายนะครับ เป็นลวดสแตนเลสนะครับ ของด้วยนะครับ ลูกหมุนเบอร์สี่อีกหนึ่งตัวใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่เหมือนกันด้านท้ายนะครับ ต่อด้วย split ring นะ แล้วก็ใบพัดคู่นั่นเอง หรือใบ spin คู่ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะจากค่ายโคราชา นั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของเจ้าโคราชา S สาม นะครับ รู้ก่อนซื้อนั่นเองนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจและเจ้ารุ่นนี้ก็นำมาให้บริการแล้วนะครับ ในตะกร้ามีให้เลือกสีสันมากมายนะครับ ลองเข้าไปตำกันดูนะครับ วัยรุ่นนะหนวดเตรียมพร้อมให้แล้ว บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้สเปคดีแล้วก็งานประกอบดีมากนะครับ จัดไปครับวัยรุ่นในตะกร้าอย่าให้เสีย